เรื่องของฉัน อยากมีใครสักคนมาร่วมฝันคนนั้นก็เป็นเธอ มีเธอช่างอุ่นใจ ไปกับโลกอันกว้างไกลแล้วขับไปบนเส้นทาง มาเปิดตา มาเปิดใจ โลกใบนี้ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้ค้นหา ไปให้สุดขอบฟ้า
17 nature's queen, yeah.
มันพาผมไปได้ทุกที่ไม่เคยเสีย จะขนเพื่อนขึ้นกี่คนก็ไม่เคยงอแง ไปกันได้ทุกที่โฟล์กตู้นี่สุดยอดเป็นโหมรดกจากพ่ออีกโอ้ยโคตรภูมิใจเลย โคตรรักเลย
Lying there asleep with the wings of God above you before the spirits meet. Rock bottom, rock bottom, rock bottom. Rock bottom, rock bottom, rock bottom.
อเมริกันรถญี่ปุ่นรถเก่าๆรถคลาสสิกมากันครบเพียบ
มันดีครับรถสวยมากเลยครับรถเก่าๆผมชอบรถเก่าอยู่แล้วครับผม
สนุกดีครับ ก็ได้เจอรถคลาสสิกที่เรียกว่า ตั้งแต่รุ่นพ่อเราใช้กันมาก็ เจ๋งๆนะเลยฮะ
Lucifer goes walking down for you to meet. Minutes pass so slowly by the hands on your clock. Heaven don't just know where when you can knock. Rock bottom, rock bottom, rock bottom.
ถ้าชอบก็อย่ารอค่ะ ชอบก็ซื้อเลยซื้อไปซ่อมไปไม่ต้องกลัว ไม่เหนื่อยหรอกสนุก
With all darkness closing in, will the light reveal your soul? Just one sweet kiss on your clay cold lips. Long, long sleep you'll never know. Where do we go? Where do we go?
มีงานนี้งานเดียวที่เราจะได้เห็น vintage car แบบนี้นะฮะ
เกิดมาครับนานๆทีจะได้เห็นทีครับหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ครับก่อนตาย
ชอบทุกคันเลย โอ้ยหลายคันค่ะ ถ้าให้เอากลับบ้านก็เอาเกือบหมดทุกคันค่ะ
Vintage car
Vintage car ค่ะ รถโบราณโบราณ <laughs> รถโบราณโบราณอะไร something เนี่ยค่ะ
บรรยากาศดีมากๆนะฮะที่งานนี้แล้วก็คนแล้วก็รถนะฮะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นรถเก่าเยอะขนาดนี้มาก่อนนะฮะก็หางานที่รวมตัวของคนที่รักในสิ่งเดียวกันมาเจอกันอย่างเงี้ยแบบ มันยากนะแล้วก็ อยากจะเชิญชวนให้คนที่ไม่ได้มาในปีนี้นะฮะมาในปีหน้าแล้วกันครับผม